สวัสดีค่ะ ดูสิ ตอนนี้ก็ ดึกพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าป้ากับลุงก็คิดถึงน้องไหมทองนะคะ น้องไหมทองเขาอยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ไม่มีเอื้อยนินนี่อยู่ด้วยแล้ว น้องอยู่ตัวเดียว ลุงกับป้าก็สงสารนะคะ สงสารก็ลงมาเล่นด้วย ออกมาเล่นด้วย ดึกยังไงเขาก็โอ้ยเล่นกับตานะคะ เล่นกับคุณตา เล่นกับคุณตาชนก ไม่มีเพื่อนก็เล่นกับคุณตานะคะ เล่นกับคุณตา เล่นกับคุณยาย ดูสิเนี่ยตรงนี้ก็รกมากเลย มีอะไรวางเยอะแยะที่นี่อีก น้องไหมทอง
กัดได้เดียวเนาะไม่กัดได้เนาะ
ไหมทอง โอ้ยอยากมีเพื่อนเล่นติลูก ให้เข้าไปอยู่ในบ้านก็เขาก็ไม่ไม่ไม่อิสระเนาะ เขาก็ไม่ได้ไป อึไปฉี่ได้ ก็ให้อยู่ตรงนี้ โอ้ย สงสารจังเลย อยู่ตัวเดียวนี่เนาะ อยู่กับคุณตา ไหมทองอยู่กับคุณตาค่ะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายไม่ไม่ได้ระดับคุณลุง เดี๋ยวถ่ายแต่น้องไหมก็ได้อะ ถ่ายแต่น้องไหม
ขี่ม้าแล้วเนี่ย
ฮะ
อยากขี่ม้า
น้องไหม น้องไหม น้องไหมขี้กลัว น้องไหมทอง ดูซิคุณลุงน้องไหมทอง ดูทูเน่า ดูทูเน่า โอ้ย ดูสิดิดูเกาะ ไปไหนลูก น้องไหมทองจะไปไหนเอ่ย
ดอกอีกวะนะ
ไหมทองจะไปไหนคะ เพิ่นจะไป ไปเข้าห้องน้ำที่ไหนเพิ่นก็ไม่รู้เอ้า
เอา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 ขึ้นแลน
อุ้ย ดึกแล้วยังยังวิ่งเร็วอีกไหมทอง
ไปไปยัง
นี่ด่ะ
ไปยังอ่ะ
ไปไหนลูก ดึกแล้วยังวิ่งเร็วอีกเนาะ
ไปไหนอ่ะลูก แม่ทอง
ไหมทองอยู่ไหนคะ
แม่ทองเอ้ย
ทำไมวิ่งปุ๊ดไปเร็วจังเลยขนาดมืดๆอ่ะ
ไปทาย
เออ
เอาเอาเอา
ไหนล่ะไหนล่ะ ได้ยินเสียงป้องแรงป้องแรงอยู่ไหนล่ะ
แม่ทอง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่ทอง มาลูก
อีหยา ไปไหนลูกฮะ
ไปแลนแลนดิ
ไหมทองไปไหนมาลูก โอ้ยดูที่หยอกคุณตาหยอกคุณตาดูที่หยอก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  หยอกหยอกหยอกชอบเล่น ชอบเล่นชอบเล่น พอสงสารเขามานี่คุณตาเดินมาทางนี้ค่ะ เอออุ้ยเขาชอบ เดี๋ยวคุณตาอย่าเพิ่งเดินมาเดี๋ยวมันระยะไม่ได้อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งหน่อย มาตรงนี้ อุ้ยดูคุณตาอุ้ม คุณตาอุ้มน้องไหมนะคะ ดึกแล้วตากับยายก็คิดถึงน้อง
อืม
คิดถึงน้องก็มาอุ้มน้องอยู่มาเล่นกับน้องอยู่นะคะ
อืม ขึ้นไหม
ยังเจ็บอยู่แล้วลูกยังเจ็บแผลอยู่แล้วขึ้นน่านเช่าเจ็บเสียอีหล่ะ ขึ้นน่านเช่าเจ็บเสียอีหล่ะ มาหาได้ ได้หาได้หาได้ <laughs> อ่ะกอดกอดกันกอดกัน กอดกันกอดกัน มาหาได้ มาหาได้ มาหายาย อุ้ยหาวง่วงแล้วลูกไม่ด่าง่วงบ่ ก็เล่นกับตาเล่นกับยายเนาะ น้องไหมทองก็เล่นกับตากับยายเนาะ อืออีหยานี่ อีด่านะไหมทองนี่ อีด่าไหมทองนี่ สงสารน่ารัก น่ารักชอบหยอกนะคะน้องไหมทองชอบหยอกดูที่เนี่ย หยอกคุณตาหยอกคุณตาหยอกชอบหยอกจังเลย นี่เกาะ <laughs> เกาะเกาะเกาะ เกาะเกาะเกาะเนี่ยมาหายายอีกละ <laughs> เอาไปอีกละ นะนะนะไปแล้ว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  มาเล่นกับน้องไหมทองให้กำลังใจน้องไหมทองนะคะ ไหมทองไม่มีเพื่อนค่ะ ไหมทองไม่มีเพื่อนค่ะคุณตาเข้ามาเล่นเป็นเพื่อนเนาะ ดูเกาะขาดูเกาะขาคุณตาเลย ดูสิเนี่ยเกาะขาคุณตา <laughs> ไหมทอง เอ้ยตายแล้วดื้อจังเลยซนมากเลยเกาะขาคุณตานี่กัดนะคะกัด มีกัดด้วย เกาะแล้วก็กัด ไหม
กินไม่เชื่อ
ดูที่เล่นกับทูเน่าจนทูเน่านี่หมุนอุ้ยปุ้ยเลย กัดทูเน่า <laughs> เล่นกับทูเน่ากัดทูเน่าแล้วไหมทอง กัดทูเน่าแล้ว ก็ฝากคลิปน้องไหมทอง น่ารักสั้นๆไว้ให้เป็นฝากรอยยิ้มให้น้อง ฝาก ความน่ารักของน้องไหมทองฝากรอยยิ้มไว้ให้นะคะ ความน่ารักของน้องไหมทองทำให้เรายิ้มได้ค่ะก็ออกมาให้กำลังใจน้องไหมทอง เพราะว่าสงสารเขาดึกๆนะคะอยู่ตัวเดียวเอี้ยนินนี่ก็ไม่อยู่ด้วยเนาะ ไปหาไปกับคุณลุงละวิ่งไปนู่นแล้ว ออกมาชมสวนตอนดึกๆเป็นเพื่อนน้องไหมทองค่ะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดร้องก็ทำให้เรามี กำลังใจพลอยมีอ่ะมาอีกละไหมทอง ไหมทองคนน่ารักมาอีกละ ไหมทองคนน่ารักมาอีกแล้วดูดูวิ่งไปวิ่งมา อืม โห อันนี้รกมากเพราะว่าฝีฝีปากของน้องไหมทองแท้ๆเลย กัดหรือกระจุยกระจายเลยนะคะเนี่ย โอ้ยหิวน้ำดีละกินน้ำ คุณตาไปเอาน้ำมาให้กินเนาะ อย่าหิวน้ำอืม โอเคค่ะสำหรับคลิปน้องไหมทองน่ารัก สั้นๆก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ